ค่ะเราจะมาทำเรื่อง Data Validation กันนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลแรกที่เราจะทำกันค่ะ เริ่มจากคลุมข้อมูลทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นกด Ctrl T ค่ะ ได้หน้าต่างแบบนี้ออกมาให้กดโอเคค่ะ ไปที่อันแรก Order นะคะ ให้คลุมตัวเลขทั้งหมดค่ะ และไปที่ Data และกด Data Validation ค่ะ เปลี่ยน All Row ให้เป็น Whole Number ค่ะ Data เป็น Greater than และ Minimum เปลี่ยนเป็น 0 ค่ะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ มาที่เซลล์นะคะ ให้คลุมตัวเลขทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นไปที่ Data Validation เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ Setting และเปลี่ยน All Row เป็น Whole Number ค่ะ เปลี่ยน Data เป็น Greater than และ Minimum เป็น 0 ค่ะ หลังจากนั้นไปที่ Error Alert ค่ะ ตรง Title ให้พิมพ์คำว่าเซลล์ติดลบไม่ได้นะ ที่เวลาเราใส่ค่าติดลบลงไปจะขึ้น retype ให้เราใส่ค่าใหม่ที่ไม่สามารถติดลบได้ค่ะ ตรง Error Message จะใส่อะไรก็ได้ค่ะ โดยเราจะใส่เป็น emoticon หน้ายิ้มค่ะ หลังจากนั้นให้กดโอเคได้เลยค่ะ ไปที่ Column Quantity ค่ะ ให้คลุมตัวเลขทั้งหมดค่ะ และไปที่ Data Validation เหมือนเดิมค่ะ เราจะเปลี่ยน all row เป็น list ค่ะ และใส่ซอสเป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึงเลข 12 ค่ะ เพราะว่า quantity ในข้อมูลที่มีมามีตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 12 ค่ะ หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ ไปที่คอลัมน์ Category ค่ะ ให้คลุมข้อมูลทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นไปกดที่ Data Validation ค่ะ เราจะเปลี่ยน All Row เป็น List ค่ะ และใส่ซอสตามข้อมูลที่มีค่ะ จะมี Office Supply Furniture และ Technology ค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ เราจะลองมาทดสอบข้อมูลที่เราทำไปกันนะคะ โดยกดไปที่มุมล่างขวาสุดค่ะ หลังจากนั้นกดแท็บบนคีย์บอร์ดค่ะ ตรง Order นะคะ ให้ใส่เป็นเลขข้อมูลถัดไปค่ะ จะเป็นเลข 39 ค่ะ มาที่คอลัมน์เซลล์นะคะ เราจะลองใส่ค่าเงินที่เป็นลบก่อนค่ะ หลังจากนั้นกด Enter จะเห็นว่าจะมี Pop up เด้งขึ้นมานะคะ ให้เรากด Retype ใส่ค่าใหม่ที่ไม่สามารถติดลบได้ค่ะ โดยเราจะใส่เป็น 25 ดอลลาร์ค่ะ หลังจากนั้นกด Enter ค่ะ ไปที่คอลัมน์ถัดไปนะคะ สามารถเลือกเลขใน list ตามที่เราตั้งค่าไว้ได้เลยค่ะ คอลัมน์ Category นะคะ สามารถเลือก list ตามที่เราตั้งค่าไว้ได้เหมือนกันนะคะ โดยเราจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ค่ะ หลังจากนั้นเป็นอันเสร็จค่ะ มาที่ข้อมูลที่ 2 นะคะ เราจะใช้ข้อมูลดังนี้ค่ะ คลุมตารางทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นให้กด Ctrl T บนคีย์บอร์ดค่ะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้กดโอเค หลังจากนั้นเราจะได้เป็นตารางที่มีฟิลเตอร์นะคะ ให้คลิกคำว่า Men หลังจากนั้นเราคลุม Gender ทั้งหมดค่ะ แต่คลุมตั้งแต่ Men ลงมานะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ Data แล้วก็ไปแท็บ Data Validation คลิกลงไปเลยค่ะ ตรงช่อง All Row นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น List และ Source เราจะให้เลือกได้ระหว่างเพศ Men และ Women ดังนั้นเราจะพิมพ์คำว่า Men, Women ตรงไปค่ะ ต่อมาที่คอลัมน์ Employed นะคะ ให้คลุมคอลัมน์ Employed ทั้งหมดค่ะ โดยเราจะคลุมแต่ตัวเลขลงมานะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ Data Validation ที่เดิมค่ะ ตรง All Row ครั้งนี้นะคะ เราจะเลือกเป็น Whole Number ค่ะ และ Data เลือกเป็น Greater than Minimum เปลี่ยนเป็น 0 มาที่ช่อง Error Alert นะคะ Title เราจะพิมพ์คำว่า Unemployed ติดลบไม่ได้นะ เพื่อที่เวลาเราพิมพ์เลขลงไปที่ติดลบ มันจะขึ้นเป็น Pop up ขึ้นมาให้เราเห็นค่ะ ว่าไม่สามารถติดลบได้ ส่วนในช่อง Error Message นะคะ สามารถใส่อะไรก็ได้ค่ะ โดยเรานะคะจะใส่เป็น Emoticon หน้ายิ้มค่ะ หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะลองมาทดสอบกันดูนะคะ โดยกดไปที่ทางช่องขวาล่างสุด หลังจากนั้นกดแท็บบนคีย์บอร์ดค่ะ ที่ช่อง Women และ Men มันจะมี list ที่เราเลือกไว้ ให้เลือกได้เลยค่ะว่าจะใส่ Men หรือ Women ในที่นี้เราจะเลือก Men นะคะ หลังจากนั้นช่อง Unemployed เราลองใส่ค่าที่ติดลบลงไปค่ะ จะเห็นว่าเมื่อเราใส่ค่าติดลบลงไปจะมี Pop up เด้งขึ้นมานะคะ ให้เรากด Retry และใส่ค่าใหม่ค่ะ โดยจะต้องเป็นค่าที่ไม่ติดลบค่ะ ส่วนอีก 2 ช่องที่เหลือนะคะ เราสามารถใส่อะไรก็ได้ค่ะ ตามข้อมูลที่เราอยากจะใส่เลย สำหรับข้อมูลนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ